สองนักมวยสากลไม่ผ่านตรวจเพศแต่ยังอยู่ในเส้นทางโอลิมปิก 204 สองนักกีฬามวยสากลสมัครเล่นหญิงที่ไม่ผ่านตรวจเพศถูกตัดสิทธิ์รายการชิงแชมป์โลกแต่สามารถเข้าร่วมโอลิมปิกเกมปารีส 2024 ได้ BBC สำนักข่าวชื่อดังเปิดเผยว่าสองนักกีฬามวยสากลสมัครเล่นที่ถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขันชิงแชมป์โลกเมื่อปี 2023 เนื่องจากไม่ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติตรวจเพศผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมแข่งขันมวยสากลหญิงในศึก โอลิมปิก 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส โดยในรายของหลินยู่ติง นักชกวัย 28 ปีจากประเทศไชนีสไทเป หรือไต้หวันถูกริบเหรียญทองแดง ในการแข่งขันเมื่อเดือนมีนาคม 2023 หลังจากไม่ผ่านการทดสอบคุณสมบัติตรวจเพศ ส่วนทางด้านอีมานเคลิบนักชกวัย 25 ปีจากประเทศแอลจีเรียถูก disqualify ก่อนขึ้นชกรอบชิงในการแข่งขันมวยสากลชิงแชมป์โลกที่อินเดียด้วยเช่นกันเนื่องจากไม่ผ่านการทดสอบระดับฮอร์โมนเพศชาย Testosterone Level Test โดยรายการดังกล่าวจัดโดยสมาคมมวยนานาชาติหรือ IBA ทั้งนี้รายงานระบุเพิ่มว่านักกีฬาทุกคนที่เข้าร่วมการแข่งขันชกมวยในโอลิมปิกเกมปารีส 2024 จะต้องปฏิบัติตามคุณสมบัติและกฎเกณฑ์ข้อบังคับในการเข้าร่วมการแข่งขันรวมถึงกฎระเบียบทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดตามกฎ 1.4 และ 3.1 ของหน่วยชกมวยปารีส 2024 IOC กล่าวในคำชี้แจง PBU พยายามที่จะจำกัดการแก้ไขเพื่อลดผลกระทบต่อการเตรียมการของนักกีฬาและรับประกันความสอดคล้องระหว่างการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกสำหรับทั้งคู่เคยมีผลงานขึ้นชกในเวทีโอลิมปิกมาแล้วในศึกโตเกียวเกม 2021 อย่างไรก็ตามหลินยู่ติงนักชกชาวไต้หวันจะลงทำการแข่งขันโอลิมปิก 2024 ในรุ่น 57 กิโลกรัมหญิงรอบ 16 คนสุดท้ายโดยจะพบกับเทอร์ดิเบโควาจากอุซเบกิสถานในวันที่ 2 สิงหาคม 67 ส่วนทางอีมานเคลิบนักชกชาวอัลจีเรียจะลงทำการแข่งขันรุ่น 56 กิโลกรัมหญิงรอบ 16 คนสุดท้ายพบกับแอนเจล่าคารินีจากอิตาลีในวันที่ 1 สิงหาคม 67 ทนายร้องรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมเสียโป้ถูกลอบฆ่าในคุกบางขวาง ทนายร้องรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมเสียโป้ถูกลอบฆ่าในคุกบางขวางวอนตั้งกรรมการสอบเหตุการณ์เกิดขึ้นได้อย่างไรณแยกพื้นที่ขังผู้ต้องขังกับนักโทษเด็ดขาดวันที่ 31 กรกฎาคม 67 ที่กระทรวงยุติธรรมทนายวิทูลเก่งงานทนายความของนายเสียโป้โป้อานนท์หรือเสียโป้เดินทางมายื่นหนังสือร้องเรียนต่อพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการยุติธรรม เพื่อให้ตรวจสอบเรือนจำบางขวางเนื่องจากเสียโป้ได้ถูกนักโทษเด็ดขาดลอบฆ่าขณะถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำบางขวาง ทนายวิทูลกล่าวว่าผู้ต้องขังควรได้รับการดูแลตามสิทธิขั้นพื้นฐานที่ควรแบ่งแยกระหว่างผู้ต้องขังที่อยู่ระหว่างการพิจารณากับนักโทษเด็ดขาดตนต้องการให้มีการแยกแต่ถ้าการบริหารจัดการยากลำบากก็ขอให้ย้ายผู้ต้องขังที่อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีไปอยู่เรือนจำอื่นจะดีที่สุดพร้อมทั้งขอให้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะนักโทษเด็ดขาดจากแดนอื่นชื่อนายพินโยได้เอาเหล็กลักษณะคล้ายๆกรรไกรข้างเดียวนำมาแทงบริเวณจุดสำคัญด้านหลังของเสี่ยโป้แต่แทงไม่โดนเพราะเพื่อนผู้ต้องขังมาเห็นก็ช่วยกันล็อกตัวไว้ทำให้เสี่ยโป้ไม่โดนแทง ทนายวิทูลกล่าวต่อว่าแต่ข้อเท็จจริงยังไม่กระจ่างว่าอุปกรณ์ที่เป็นเหล็กแหลมควรจะอยู่ในห้องเก็บอุปกรณ์ที่มีการล็อกไว้ลูกกุญแจต้องอยู่กับเจ้าหน้าที่ของเรือนจำปรากฏว่าลูกกุญแจดังกล่าวไปอยู่กับนักโทษคดีเด็ดขาดตนอยากให้กรมราชทัณฑ์ตั้งกรมการสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นได้อย่างไรซึ่งตนทราบว่าอธิบดีกรมราชทัณฑ์ปฏิเสธว่าไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเพราะเรือนจำบางขวางความมั่นคงสูงแต่เมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาก็มีการวางยาและข่มขืนผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดีเหมือนกัน ทั้งนี้ในแดน 10 ของเรือนจำบางขวางมีนักโทษเด็ดขาด 170 คนมีผู้ต้องขังอยู่ระหว่างการพิจารณาคดี 30 คนรวมทั้งหมด 200 คนที่ขังรวมกันแนวทางคือตนอยากให้แยกผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดีซึ่งไม่ใช่แค่เสี่ยโป้เพียงคนเดียวกับนักโทษเสด็จทั้งนี้จากการสอบถามเสี่ยโป้เล่าว่าผู้ก่อเหตุบอกว่าเขาอยากแทงเพื่ออยากให้เป็นที่ยอมรับในเรือนจำเหมือนกับได้ทำร้ายร่างกายคนดังก็อาจจะมีชื่อเสียงและเท่าที่ทราบมาเขาอยู่คนละแดนแต่ตนไม่ทราบว่าเข้าไปในแดน10ได้อย่างไร ทนายวิทูลกล่าวอีกว่าส่วนที่โลกออนไลน์มีผู้การพูดถึงเรื่องการสร้างสถานการณ์กันเยอะนั้นตนเข้าใจแต่อย่าลืมว่าเสี่ยโป้ถูกคุมขังมาปีกว่าแล้วแต่เราก็ไม่เคยออกข่าวกันเลยซึ่งเหตุการณ์นี้ก็คือเหตุการณ์จริงจึงต้องมาร้องเรียนว่าไม่ปลอดภัยทั้งนี้ทีมทนายความไม่กังวลว่าจะต้องย้ายเรือนจำหรือไม่แต่ยาก็ให้มีการแยกทางระหว่างผู้ที่อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีกับนักโทษเด็ดขาดเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงกฎหมายแต่เพียงแค่ต้องการเปลี่ยนแปลงแนวทางการปฏิบัติซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานสิทธิมนุษยชนกับผู้ต้องขังที่ผ่านมาเสี่ยโป้ย้ายเรือนจำมาแล้ว3 ครั้งครั้งแรกเรือนจำพิเศษกรุงเทพเมื่อศาลตัดสินคดี50 ปีก็ย้ายไปอยู่เรือนจำคลองเปรมปรากฏว่ามีเรื่องทะเลาะกันจึงย้ายไปอยู่เรือนจำบางขวางในปัจจุบันที่ผ่านมาเสี่ยโป้พยายามอยู่อย่างสงบก็มีบ้างที่ผู้ต้องขังรายอื่นหรือนักโทษเด็ดขาดหาเรื่องซึ่งก็อาจจะเกิดการกระทบกันบ้างแต่ก็ไม่ได้ใหญ่โต